มันคือตัวท็อปอะเอาไปเลยครับ 9.5 ใหม่มาก รถ 6 ปี ฝาเดิม แก้มเดิม ไม่มีขยับน็อตกิ๊บกิ๊บโอ้โห ออกตัวดีมากสมเป็น Honda ครับ เครื่องดี เครื่องเงียบ เกียร์เปลี่ยนนุ่ม ผมบอกได้เลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่ ๆ สุดจริงครับสำหรับเจ้า hrv E Limited คันนี้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ Trusty Auto Trade นะครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้ผมมากับ Compact SUV ที่เราเรียกกันก็คือเป็น SUV ขนาดย่อมๆนะครับผมกับเจ้า hrv ครับ 1.8 E Limited ปี 2015 ครับผม ทาง Trusty นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 700,000 บาทเลยนะเหลือตังค์กลับบ้านเพียบเลย ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับ ทีนี้เรามาดูความน่าสนใจของเจ้า hrv คันนี้บ้างว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ผมขอเล่า story ของรถคันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ รุ่นนี้อย่างที่ผมบอกมันคือตัว hrv E Limited นั่นไงมีคำว่า Limited ขึ้นมา แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่ารุ่นปกติใช่ไหมครับ ความน่าสนใจของเขาคืออะไรนะครับ คือตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ารุ่นท็อปของ hrv คือรุ่น EL แต่ตัวนี้นะเป็น E Limited คือออปชันทุกอย่างนะครับ จะเป็นแบบตัวท็อปเลย ยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้น คือไม่มีหลังคา panoramic sunroof แต่ออปชันที่คุณได้คือออปชันของตัวท็อปเลย มีแค่หลังคาที่ไม่เหมือนตัวท็อป นี่เป็น story ของเขานะครับ มาดูในส่วนความน่าสนใจนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้คือถ้าคุณไม่มองหลังคาเนี่ยคุณมองแค่ไฟหน้าคุณจะนึกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย เนื่องจากตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟ LED ครับ ในส่วนของตัว 2 หลอดนี้นะ แล้วก็จะมีไฟสูงที่เป็นหลอดฮาโลเจน นี่ตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวโดดเด่นเวลาเราขับ คือถ้าไม่มองหลังคาก็นึกว่าตัวท็อปอะว่าง่ายๆมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ออกแบบดีไซน์มาให้ดูโฉบเฉี่ยว เล่นสีดำสลับโครเมียมครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับสำหรับ hrv ตัวนี้ มาดูความน่าสนใจในขุมพลังและภายในห้องโดยสารของเขาดีกว่านะ ผมบอกได้เลยว่าแต่ละจุดนะครับ ในส่วนของตัวฝากระโปรงก็ตามนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยมีการขัน ซอกต่างๆครับ งานซิลิโคนอย่างต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบนะครับ ซอกในเดิมๆไม่เคยมีการทำสี ในส่วนของคานหน้าครับ จุดอาร์คต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ รวมถึงด้านขวาด้วยนะครับ ด้านขวามือผมนะ ทุกอย่างยังอยู่ครบ ซิลิโคนอยู่ครบ จุดต่างๆ พวกนี้รายละเอียดทุกอย่างอยู่ครบ ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักใด ๆ ทั้งสิ้น นี่เป็นไงล่ะ หายากนะ รถ 6 ปี ฝาเดิม แก้มเดิม ไม่มีขยับน็อตกิ๊บกิ๊บหายากครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างดีกว่า มาดูความน่าสนใจของด้านข้างดีกว่านะครับ เริ่มจากนี่ตรงหน้าผมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้ออัลลอยนะ ดีไซน์การให้สีของเขานี่ดูโฉบเฉี่ยวดูสปอร์ตนะ เป็นดำปัดเงา ออกแบบมาดีอ่ะ ตัวนี้ผมชอบนะ มาด้วยล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 215 55 นี่ น่าใช้นุ่มๆ สบายๆ ดอกยังเหลือเยอะนะครับ รถยางปี 2019 ใช้ไปยาวๆเลย ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ ขนาดใหญ่มองง่าย มุมอับสายตาน้อยนะครับสำหรับ hrv นะ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ LED นะครับ เป็นแบบไฟเลี้ยว ถัดมานะครับ ในส่วนของมือจับนะครับ เป็นแบบ grip type นะครับ ก็คือเป็นแบบมือสอดปิด พร้อมในส่วนของตัวปุ่มดำๆนี้ รู้ทันทีครับ มีปุ่มดำๆนี้ก็คือทำงานควบคู่กับกุญแจแบบ keyless นะครับผม ประตูหลังเนี่ยเป็นเสน่ห์ของ hrv นะ ที่ผมชอบ คือตรงเนี้ยมันดูแบบไม่มีอะไรอะ่ะ แล้วมันดูแบบว่าเส้นสายมันต่อเนื่องกันมาเสร็จปุ๊บ วันแรกที่ผมไปดูรถคันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะหมายถึงว่าตอนเปิดตัวนะ เฮ้ย มันเอาที่เปิดไว้ไหนวะ อยู่นี่ครับ เก๋มากกับที่เปิดด้านท้ายนะครับ นี่ เป็นแบบซ่อนแล้วแบบว่าลงตัวกับการดีไซน์ของเนี่ยช่วงบริเวณตรงเนี้ย ผมว่ามันทำสวยอะ hrv อะมันเลยเป็นรถที่แบบว่า compact SUV ที่ยอดนิยมนะครับ ขายดีมากตัวนี้บอกได้เลย ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ แล้วก็หลังคานะครับ จะมีในส่วนของเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยเพิ่มความหรูหราแล้วก็ทันสมัย ในส่วนของไฟท้ายก็โฉบเฉี่ยวนะครับ มีในส่วนของ LED Light Guiding ตัวนี้ด้วย เวลาเปิดตอนกลางคืนสวยมาก แต่ว่ายังไม่เป็นเต็มระบบนะ ก็จะมีในส่วนของตัวหลอดที่เป็นไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟทับทิมครับ ไม่มีอะไร ไฟถอยจะอยู่บริเวณนี้เป็นไฟหลอดเช่นกันในส่วนของ LED ก็จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกแล้วก็ไฟLED Light Guiding ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นะครับ นอกจากการตอบสนองในการขับขี่ดีนะ ยังประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านด้วย เนื่องจากตัวนี้รองรับ E85 ผมชอบนะในส่วนของตัว Honda เนี่ยที่เขาออกแบบดีไซน์ตัวรถรุ่นนี้ผมชอบจริง ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะ นี่ดูตรงนี้ก่อนด้วยอะไหนๆก็ข้างหน้าเก็บๆแล้วมาดูในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีการขันไม่มีการขยับนะครับรางน้ำเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะ ผมว่าเหลือเฟือ คือที่มีอยู่เดิมๆเนี่ยเหลือเฟือแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีสัมภาระเยอะ เขายังมีเบาะที่พับเก็บได้ครับแบบ 60-40 นี่ โอ้โห นอนได้เลย ผมบอกได้เลย นอนดีกว่า หลาย ๆ คลิป ผมรู้สึกว่าเวลาเจออะไรกว้างๆผมนอนดีกว่า <laughs> โอเคครับ ไม่ได้ขี้เกียจนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตามผมมาครับ มาดูภายในของ hrv คันนี้นะ อันดับแรกเลยผมเห็นเลย สุดยอด เตือนว่าน้ำมันจะหมด <laughs> ไม่น่าเลยโอเคมาพูดเรื่องอื่นกันดีกว่า อันนี้เรื่องของน้ำมันช่างมัน เข้ามานะครับ สัมผัสแรกเลยนะ มันเต็มอ่ะ คุณไม่มานั่งตรงผม คุณจะไม่รู้สึกว่าความเต็มมันเป็นยังไง เต็มคืออะไรครับ เต็มของระบบต่างๆ เนี่ย คือมันเต็ม มันคือตัวท็อปอะถ้ามานั่งข้างในเนี่ยมันคือตัวท็อปเลย มีทั้ง Paddle Shift มีทั้งในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง แล้วก็เป็น Cruise Control ก็ตาม แล้วก็ปุ่มรับโทรศัพท์โอ้เยอะแยะไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะมันคือออปชั่นตัวท็อปครับ แต่คุณซื้อในราคาที่ประหยัดลง นี่ตัวนี้แหละเสน่ห์ของเขา ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะดีไซน์มาดีนะ เป็นไฟแบบเรืองแสงนะ ให้ความเขาเรียกว่าความกระจ่างตาครับ ความชัดเจนในการขับขี่ยามค่ำคืนนะครับ เวลามันส่องสว่างไม่แยงตานะ ไฟแบบนี้มองชัดด้วย มาในส่วนของตรงนี้ครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ รถคันนี้เป็นแบบ keyless ดังนั้นก็มาคู่กันครับ แบบ keyless ประตูก็จะเป็นแบบ Smart Entry แล้วก็จะมีในส่วนของ Smart Engine เป็น Engine Start Stop อะครับว่าง่ายๆเป็นแบบปุ่ม Start ในส่วนของตรงกลางนะครับ จะมีในส่วนของจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว สวยอะมันเรียบอะมันดีไซน์เรียบมันดูแบบเหมือนเป็นแบบงาน built-in จากโรงงานสวยๆอะอันนี้ผมชอบดีไซน์เขาแล้วก็ ปรับเสียงนะครับ ไม่ได้กดนะ เลื่อนเอานะนี่ไงล่ะ ถูเอานี่ ไฮเทคอะผมชอบจริงชอบแต่วันแรกเขาเปิดตัวแล้ว แต่วันนี้คุณจับต้องได้ในราคาเบาๆ ผมบอกได้เลย ในส่วนของตัวด้านล่างนะ ระบบแอร์เนี่ย เป็นแบบแอร์แบบดิจิตอล auto ดีไซน์หรูหราเหมือนกันครับ อยากจะเบาอยากจะแรงครับลูดขึ้นลูดลงนี่ครับ นี่เป็นไงล่ะ ธรรมดาที่ไหน เจ๋งอ่ะ ทุกอย่างเป็น touch screen หมดนะครับ ทางด้านบนและด้านล่าง ในส่วนของคอนโซลเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นแบบ CVT นะ ทำงานควบคู่กับเครื่องยนต์ 1,800 ตอบสนองดีครับ อัตราการเปลี่ยนเกียร์ดี เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของช่วงทดลองขับกัน เดี๋ยวเรามาดูอารมณ์การขับกันบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบรกไฟฟ้าครับ แล้วก็ในส่วนของตัว auto brake hold ด้วย ตัวนี้ช่วยดีเลย เวลาสมมติว่าท่านขับรถขึ้นสะพานอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องแตะเบรกตัวนี้ ช่วยอำนวยความสะดวกของคุณเลย ช่องเก็บน้ำครับ มี2ช่องให้ใส่สบายๆครับ เหมาะกับการเดินทางเป็นแบบครอบครัว จริงรถคันนี้เหมาะมาก ข้างล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ช่องเสียบในส่วนของตัว USB นะ แต่ตรงนี้ผมติดนิดนึงว่าการใช้สอยจริงๆจะลำบากนิดนึงนะเพราะว่า เขาซ่อนลงไปลึกเกินไปมันน่าจะมาอยู่บริเวณด้านบนนะมันจะใช้งานง่ายขึ้นอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบอันนี้ส่วนตัวนะ บางคนอาจจะชอบก็ได้ที่มันไปซ่อนอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะมีในช่องเสียบ HDMI นะครับ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อกับมือถือที่รองรับหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับแสดงผลบนหน้าจอได้เลย นี่ช่องเสียบ USB มี2อันก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย ในส่วนของเขาเรียกว่า ตำแหน่งการนั่งเนี่ยอันนี้ผมสูง178นะตัวผมก็ ใหญ่พอสมควรผมรู้สึกว่านั่งแล้วไม่อึดอัดนะถือว่าดีเลย คุณภาพของเบาะต่างๆนะครับความสมบูรณ์ของเบาะและภายในห้องโดยสารนะผมบอกได้เลยว่าสมบูรณ์มากเบาะไม่มีการทรุดตัวครับเบาะยังตึงๆแน่นๆสวยอ่ะ เบาะหลังนี่กิ๊บเลย กิ๊บมาก ฝ้าเพดานโอ้ รถคันนี้สวยจริง ไม่รู้จะติอะไรดีนะ เอางี้แล้วกันผมให้คะแนนคันนี้ ด้วยความถูกใจของผมเลยนะทั้งภายนอกและภายในเอาไปเลยครับ 9.5 นี่สุดๆใหม่มากได้ไปไม่ผิดหวังหรือมาดูตัวจริงกับทาง Trusty Auto Trade คันนี้คุณดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนผมการันตีครับอ่ะเราไปทดลองขับกันดีกว่าดูว่ารถคันนี้มันน่าสนใจขนาดไหนกับพลังเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีของ hrv นะครับไปกันครับ โอ้โห สัมผัสแรกเลยบอกเลยสัมผัสแรกนะครับ ออกตัวดีมากสมเป็น Honda ครับ Honda เขาเจ๋งจริงนะผมยอมรับนะในทุกๆรุ่นนะเรื่องการออกตัว เกียร์ CVT การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลต่อเนื่องมากนะครับ และที่สำคัญนะครับ Honda กับทุกรุ่นอาจจะมีในส่วนของตัวโหมด Econ ด้วย ตัวนี้จะช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ 10-15% เลยนะในการขับขี่จริงนะ ตัวนี้ดีตอบสนองดีครับสำหรับรถคันนี้ เครื่องดีเครื่องเงียบเกียร์เปลี่ยนนุ่ม โอ้โห สุดจริงผมบอกได้เลยว่าได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่ๆสุดจริงครับสำหรับเจ้า hrv E Limited คันนี้นะครับเอาไปเลยผมชอบมากคันนี้สำหรับ hrv 1.8 E Limited ปี 2015 คันนี้นะครับทาง Trusty Auto Trade นะครับเสนอราคาอยู่ที่ 569,000 บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง 700,000 บาทนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของทางลูกค้า พร้อมรับบริการดีๆนะครับกับทาง Trusty Auto Trade นะครับมูลค่า 50,000 บาทไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรช่วยเหลือฉุกเฉิน 1 ปีนะครับแล้วก็ในส่วนของพ่นกันสนิมเคลือบแก้วและรับประกันเครื่องเกียร์กับทาง Trusty Auto Trade นะครับและเราพร้อมบริการวิดีโอคอลให้กับลูกค้าทุกคนให้ทุกท่านดูทุกจุดจนท่านพอใจพนักงานขายของเรายินดีให้บริการทุกคนนะครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ที่ Trusty Auto Trade เท่านั้นและสุดท้ายนะครับสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าในปีหน้านะครับสวัสดีครับ